สวัสดีครับสำหรับวันนี้เป็นเช้าวันที่สามมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พาเพื่อนๆมาชม กล้วยแดงอินโดนะครับ หน่อนี้ผมแยกมาชำเอาไว้นะครับในกระถางแต่ว่ามันเป็นไซส์เล็ก ตอนที่ชำนะครับช่วงนั้นมันจะ เจอสภาพอากาศค่อนข้างหนาวนะครับหนาวจัดเลย แต่ว่าผมเห็นว่าระบบรากเขาเดินดีแล้วนะครับ ลองเขี่ยดูก็เลยไม่เป็นห่วง ช่วงนั้นคือยอดมันจะอั้นนะครับ ยอดมันจะคาอยู่นะครับคาอยู่ไม่ยอมแทง พอสภาพเริ่มอุ่นขึ้นนะครับเริ่ม เริ่มร้อนขึ้นนะครับมันก็เริ่มแทงยอดออกมา เมื่อแทงยอดนะครับในระยะแรกพอดีผมไม่ได้บันทึกเป็นวิดีโอไว้ กาบใบที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันจะปริ ก่อนหน้ามันจะมีกาบที่แห้งอยู่นะครับรัดรัดลำต้นเอาไว้ พอสภาพอากาศเริ่มอุ่นผมก็ลอกกาบใบออกนะครับกาบที่มันแห้ง บริเวณนี้ครับออก ทีนี้พอผมลอกออกปุ๊บ ยอดมันก็เริ่มแทงเป็นเป็นแหลมๆขึ้นมานี่จะเป็นใบแรกๆนะครับที่เริ่มแทงออกมา พอมันเริ่มแทงได้เริ่มเริ่มแทงยอดขึ้นมาได้นะครับ ใบแรกๆที่ออกมาจะเป็นใบเล็กมากนะครับก็คือเป็นใบ ใบพวกข้างๆนี้แหละครับที่เรากำลังชมกันอยู่ นะครับเป็นใบกลุ่มพวกนี้เลย เพราะว่าใบนี้จะเป็นใบใหม่นะครับเป็นใบใหม่ตัวนี้ก็เป็นใบใหม่ ตัวนี้คือใบใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งกลาง ทีนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับเห็นไหมครับมันแตก คือมันจะเหมือนกับว่ามัน มันแทงออกมาพร้อมกันเลยนะครับใบอะแทงออกมาเหมือนเหมือนดอกไม้เลย เห็นไหมครับทีนี้เมื่อใบมันออกมาพร้อมกันเนาะมันมันออกไม่ได้แล้วใบที่ออกมาช่วงแรกเนี่ยมันจะมันจะเล็กมาก จริงๆนี่ผมต้องช่วยเขานะครับคือผมช่วยเขาตอนที่ลอกกาบใบแห้ง พอเราเลาะ เลาะออกเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันเหมือนกับว่ากาบใบแต่ละใบเนี่ยมันจะ มันจะบีบตัวกันเอง มันจะรัดกันนะครับทำให้ หลอดมัน เกิด คล้ายๆว่ามันจะเกิดอาการไส้ตันเนาะบางคนเรียก เห็นไหมครับมันจะมาบีบบีบรัดกันเอง แต่ตอนนี้คือมันแทงหลอดขึ้นมาได้แล้วก็ไม่ไม่เป็นกังวลแล้ว อ่านี่ใบหนึ่งชัดเจนเลยนะครับใบนี้เนี่ย มันแทงมันแทงออกมาบริเวณด้านข้างของต้น ต้นนี้ตอนออกมาก็มันจะมีติดแดงเห็นไหมครับ ใบแรกๆเนี่ย แต่พอเริ่มแทงใบใหม่ออกมาก็กลายเป็นเขียวซะงั้นนะครับ ทุกต้นของทางสวนเป็นไม้หน่อหมดเลยนะครับ เพราะว่าทางสวนไม่ ไม่มีกล้วยเนื้อเยื่อเลย เอ๊ะ หรือว่ามันจะแทงออกมาด้านข้าง ผมเริ่มไม่แน่ใจนะครับเนี่ย เพราะว่ามันออกมาใบเหมือนกับออกจากด้านล่างเลยนะครับ ใบนี้ อืม เดี๋ยวผมจะลองเลาะเลาะกาบพวกนี้ออกก่อน คือมันออกมาเหมือนดอกไม้เลยนะครับ ราก รากเยอะแล้วนะครับ ผมว่าจะเปลี่ยนใส่ตะกร้า หรือว่าเข่งนะครับ เข่งขนาดใหญ่ หรือว่าอาจจะ ลงดิน ก็ถือว่าสวยนะครับ พอดีอยากได้ต้นเขียวอยู่พอดี ช่วงที่กำลังราคากำลังแรงตอนนั้นก็จะซื้อหน่อเขียวนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อ วันนี้ก็เดี๋ยวมาขยายของ ตัวเองนะครับที่มีอยู่ เออ เฮ้ย หน่อนี้มันแทงออกมาแปลกดีนะครับ หรือว่ามันแทงออกด้านข้างเลย เดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะ ก็ เอาให้เพื่อนๆได้ชมแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวพอเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ ฟอร์มต้นเริ่ม เริ่มสวยขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับต้นนี้ จริงตอนออกใบใหม่มาสวยมากนะครับ สวยมาก ผมเจอหน่อเป็นหน่อที่สองแล้วนะครับ หน่อ หน่อเล็กก่อนหน้านี้คือจะเป็นชุดเดียวกันเลย ชุดเดียวกันเลยกับต้นนี้นะครับ เหมือนกับว่ามันแทงแล้วมันอั้นอยู่ ยอดมันคาอยู่นะครับ แต่ต้นนั้นจะอยู่กับต้นแม่ที่ผมถ่ายไปก่อนหน้าที่เพื่อนๆถ้าได้ดูคลิปก่อนหน้านะครับ ทีนี้มันไม่แตก มันแทงออกด้านข้างของลำต้น แทงยอดใหม่ออกด้านข้างของลำต้น ก็ กลายเป็นยอดออกมาค่อนข้างเขียว เป็น เป็นเหมือนต้นเขียวอะครับ ทั้งๆที่ต้นเดิมของเขาเนี่ยมันเป็นแดง มันก็แปลกดีนะครับสำหรับกล้วยแดงอินโด